สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคนะครับพบกันเป็นประจำเลยทุกวันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับรายการของเราเป็นรายการที่บอกเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับโดยใช้หลักของดาวเก้ายุคเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการกักเก็บพลังงานนะครับในเมื่อเราจัดบ้านแล้วก็สร้างบ้านได้ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วเราจะมีหลักการอย่างไรนะครับในการกักเก็บกักเก็บพลังงานที่ดีเหล่านั้นนะครับเข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอแนะนำท่านอาจารย์ที่จะมาให้คำแนะนำเราในวันนี้นะครับขอแนะนำท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติคณะกรรมการฝ่ายบริหารสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าเมื่อเราสร้างบ้านได้ถูกต้องแล้วนะครับอาจารย์ครับหลักในการกักเก็บพลังงานที่ดีเนี่ยมีวิธีการอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คืออย่างนี้ก่อนหนึ่งต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบก่อนนะครับว่า กระแสชี่หรือลมหายใจของมังกร
ครับ
นะครับมันเป็นพลังชนิดหนึ่งเนี่ยซึ่งกระจายอยู่รอบๆเนี่ยตามทำตามทางธรรมชาติ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่รอบๆบ้านหรือที่อยู่อาศัยของคนเราแม้แต่สำนักงานออฟฟิศโรงงานก็แล้วแต่นะครับมันมีการกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพลังกระแสหรือนะครับกระแสที่ถ้าเรียกเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าสนามพลังแม่เหล็กโลกเพราะว่าอะไรนะครับเพราะคุณลองคิดดูสิครับโลกน้อยๆใบนี้ถ้าเปรียบเสมือนส้มนะครับผลส้มลูกกลมๆเนี่ย
ครับ
มีเนี่ยนะครับเนี่ยมีประชากรเนี่ยอาศัยอยู่รอบๆโลกเนี่ยเต็มไปหมดไม่ว่าจะทวีปเอเชียแอฟริกานะครับหรือทางฝั่งทวีปอเมริกา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วงเนี่ยสามารถสร้างพลังกระแสได้เป็นอย่างดีเขาบอกว่ากระแสมาจากท้องฟ้าเกิดจากกลุ่มของดวงดาวทั้งเก้าดวงหรือพลังงานเนี่ยนะครับซึ่งเนี่ย มันสามารถที่จะดึงดูดพลังงานเนี่ยนะครับส่งถ่ายเทมายังโลกน้อยๆใบนี้ได้ดังนั้นเนี่ยนะฮะ หลักของเนี่ยพลังงานเขาบอกว่าสมัยก่อนปราชญ์ชาวจีนเนี่ยมีความรู้นะครับเนี่ยก็มีการพินิจพิจารณาหรือสังเกตว่าแหล่งใดมีพลังงานกระแสชีพที่ดีแหล่งนั้นก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำมาหากินถ้าแหล่งใดเนี่ยนะครับไม่เหมาะสมหรือไม่มีพลังงานที่ดีแหล่งนั้นก็จะเกิดการทรุดโทรมดังนั้นไม่ผิดหรอกครับเกี่ยวกับระบบของดาวเหินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าดาวเก้าดวงเนี่ยนะครับในแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยยุคไหนส่งผลมากที่สุดอย่างปัจจุบันนี้คือยุคที่แปดนะครับมันส่งผลพลังงานมายังโลกมนุษย์ใบนี้เสร็จแล้วบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเจริญรุ่งเรืองหรือมีโชคลาภนะครับเก็บทรัพย์สินเงินทองได้อยู่ ก็ต้องนะครับมีการระมัดระวังหลังจากสร้างบ้านขึ้นมาแล้วตามลักษณะของทิศทางแต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับเผลอไผลไปนะครับสร้างบ้านด้วยมีโครงสร้างภายในบ้านหรือชัยภูมิภายในที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
บังเกิดทำให้การกักเก็บพลังกระแสเนี่ยเกิดการรั่วไหลนะครับเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในตุ่มถ้ามีการซึมเนี่ยตุ่มมันรั่วนะครับแล้วคุณจะเก็บน้ำให้มันเต็มได้อย่างไรอย่างวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะมีแบบบ้านเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับหรือศึกษานะฮะตามไปกับเราด้วยว่าบ้านเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยคนเราซื้อหาด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงกายเนี่ยเก็บเงินมาทั้งชีวิตผ่อนอีกยี่สิบปี
อืม ครับ
นะครับเนี่ยทำงานแต่ละเดือนเนี่ยงกงกเงินเงินนะครับเสร็จแล้วก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะเหตุใดนะหาเงินมาได้เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะเก็บกักได้อยู่เป็นเพราะว่าเนี่ยนะครับบ้านของเรารั่วหรือเปล่าเราควรที่จะมีการสังเกต การรั่วซึมของบ้านเนี่ยนะท่านผู้ชมลองชมดูว่าอย่างประตูหน้าเนี่ยปัจจุบันเขานิยมสร้างเป็นกระจก
ครับ
บางบ้านก็เป็นกระจกทั้งหมดรั่วหมดเลยนะครับแต่บางบางสถานที่เนี่ยนะครับด้านข้างเป็นกำแพงแต่หน้าดันไปทะลุหลัง บางโครงการของหมู่บ้านสร้างบ้านเนี่ย ประตูด้านหลังบ้านใหญ่กว่าประตูหน้าบ้านเป็นเพราะอะไรเขาบอกว่าปากต้องใหญ่กว่ารูก้นนะครับถ้ารูก้นใหญ่กว่าปากมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดปฏิกิริยานะครับสวนทิศทางกัน
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับหน้าทะลุหลังและหน้าต่างควรที่จะสูงกว่านี้ไม่ใช่มีสภาพเป็นประตูเห็นไหมฮะขอบปูนเหลือนิดเดียวนะฮะแทนที่จะทำให้ดูแล้วได้สัดส่วนความเป็นหน้าต่าง
ฮะ
เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก้าวข้ามไปเนี่ยสามารถก้าวข้ามได้แต่ถ้าหน้าหน้าต่างเนี่ยเราต้องยกขาสูงไม่สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้
อืม
นะครับอย่างนี้รั่วแน่นอน
ครับ
นะครับมีร้อยหมดร้อยมีล้านหมดล้านนะครับ
แล้วงี้รูเล็กรูใหญ่เกี่ยวข้องไหมครับอาจารย์ครับ
เกี่ยวข้องหมดครับเขาบอกว่าเออเราต้องปิดให้อยู่เก็บให้อยู่นะครับกระแสที่ดีต่างๆเนี่ยเขาบอกผลตกกระทบเท่ากับผลสะท้อน
ครับ
พลังงานต้องมีการค่อยๆกักเก็บไว้ใช้ภายในบ้านเหมือนเป็นเสบียงชนิดหนึ่งไม่ใช่ได้มาแล้วกินหมดได้มาแล้วกินหมด
ครับ
เศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่ารวยเราต้องรู้จักเก็บอันนี้เห็นเหมือนเห็นไหมบ้านก็เหมือนกันบางคนเนี่ยท้อแท้กับตัวเราเองว่าเราหาเงินเก่งนะแต่ทำไมเนี่ยนะครับมันออกหมดได้มาเดือนหนึ่งเนี่ยห้าหกหมื่นเนี่ยไม่กี่วันเกลี้ยงเลย
ครับ ครับ
อันนี้เช่นเดียวกันควรที่จะมีการสังเกตหลักของชัยภูมิภายในรวมทั้งพลังงานหรือทิศทางของบ้านอย่างเช่นเนี่ยนะครับรูปภาพที่เรานำมาเสนอแม้จะเป็นหน้าต่างก็เสียแต่เรามีวิธีการแก้ไขนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเขาบอกฮวงจุ้ยสามารถแก้ไขได้
ครับ
นะครับไม่ใช่ไปเจอปุ๊บแบบเจอแบบนี้โอ้ยท้อแท้กับชีวิตนะครับไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเชื่อ ในตัวของเราว่าเราสามารถแก้ไขได้ในส่วนหนึ่งนะครับถ้ามันรั่วเราก็ปิดปิดยังไงเราต้องมีการสกัดกั้นนะครับสกัดกั้นพลังงานหรือกระแสชี่อย่าปล่อยให้มันรั่วนะครับบางคนเนี่ยไปทำแบบนั้นนะฮะเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยนะครับการเงินก็รั่วไหลนะฮะเนี่ยหน้าทะลุหลังอันนี้ไม่ดีไม่ว่าอาจารย์คนไหนเขาก็บอกอย่าได้ให้มันรั่วไหลควรที่จะมีการกักเก็บอย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ อ่าเห็นอาจารย์มี
ผมนั่งทำทั้งวันนะครับเพื่อนำความรู้เนี่ยมาสู่ประชาชน
บ้าน อ่า ครับ
ว่าการที่หน้าทะลุหลังเนี่ยเราเปรียบเทียบเสมือนแสงอันนี้เป็นประตูด้านหน้า
ครับ
เขาบอกว่าประตูเปิดเข้าก็จะดีกระแสจะได้นะครับการเงินไหลเข้าอันนี้ประตูหน้านะครับอันนี้ ประตูหลังหลายโครงการมีการทำแบบนี้นะครับและนี่เป็นหน้าต่างเปิดหน้าต่างก่อนอันนี้ประตูครัวหลังบ้าน
ฮะ ครับ
ผมจะทดสอบให้ท่านดูนะครับอย่างเงี้ยกระแสวิ่งเข้าจากหน้าบ้าน
อ่าเดี๋ยวผมเอานี่
บังไว้
นี่นะครับ
เนี่ยนะครับโอ้โหทะลุเห็นไหมครับ รั่วเลย อันเนี้ยเก็บไม่อยู่อย่างแน่นอน
ครับ
นะครับเนี่ยรั่วไปหมดเห็นไหมครับ เนี่ยเราทดสอบ กระแสหรือพลังงานเข้าจากประตูหน้าบ้านนะครับเนี่ยเขาบอกว่าโชคลาภเกิดที่ประตูแต่เราไม่สามารถกักเก็บได้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขแก้ยังไงนะครับเมื่อกี้เห็นยังฮะรั่ว
ครับ ครับทะลุมาเลยนะครับแสง
นะครับ ทะลุทะลวงเลย
แสงเลเซอร์นี่เปรียบเสมือนพลังชี่ใช่ไหมฮะ
พลังกระแสชี่ใช่เสร็จแล้วเราก็ทำการเนี่ยนะครับหาฉากซักอันหนึ่งหรือทำตู้
อ๋อ
นะครับเนี่ย
ครับ
ตู้นะครับตู้บางครั้งทึบครึ่งหนึ่งโป่งครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นตู้กระจกเสร็จแล้วถ้าลองดูนะครับกระแสวิ่งเข้าพัวนะครับมันไม่สามารถจะผ่านไปทะลุหลังได้
ฮะ
เห็นไหมครับกล้องจับไม่เห็นมุมนี้ไอ้ตรงที่เป็นเจ้าที่ นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องขอตัวหน้านะครับเดี๋ยวจับตรงตรงอ่าตรง
ตัวหน้าตัวหน้าเลื่อนมาหน่อยได้ไหมครับ อ่าตัวหน้าเลื่อนมา
ตรงประตูบ้านนะครับนี่แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าลำแสงเป็น
เนี่ยนะครับ พอเรา